GarminForerunner235 เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือหน้าจอแตกนะครับ แล้วก็สกรีนหน้าจอเสื่อม อันนี้ต้องเปลี่ยนชุดหน้าจออยู่แล้วนะครับ แต่ที่ส่งมานะครับ อันนี้ปุ่มกดแตกนะครับ Start Stop แต่ปัญหาคือกดสั่งงานไม่ติดนะครับ ปุ่มอื่นๆนะครับ ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้น นี่นะฮะทำงานได้ตามปกตินะครับ แต่กด Start Stop ไม่ได้นะครับย้อนกลับนะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอทำงานได้ตามปกติ แต่ว่าปุ่มกด Start Stop นะครับ ไม่ทำงาน ตรงนี้ต้องเปลี่ยนสวิตช์ข้างในนะครับ เพราะว่าสาเหตุน้ำเข้าไปชำรุดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนชุดหน้าจอ แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์บนบอร์ดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100%นะครับ นี่นะฮะ กดสั่งงานไม่ได้นะครับ ไม่ทำงาน นี่นะฮะ กระจกหน้าจอแตกนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปิดเปลี่ยนสวิตช์ข้างในแล้วก็ชุดหน้าจอใหม่นะครับ ก็จะได้เหมือนใหม่ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100%นะครับ ขอบคุณครับ